คิดถึงวิชามากๆก่อนดีกว่าถามก่อน ก็ยังไงนะครับผมวันนี้เจอวิชามาตอนที่อ่านรายการเสร็จแล้วไม่เป็นไรไปดูรายการได้ทีหลังเนาะแล้วก็ขอบคุณพี่ชาม เหมือนพวกมึงไม่มีกล้องส่วนตัว เหมือนไม่มีกล้องส่วนตัวมึงจะเข้ามาทำไมเยอะแยะ ก็ดีใจมากๆดีใจแต่เริ่
ครับดีใจครับวันนี้ฮะที่ออกรายการนะครับผม
มเสียใจแล้ว
ก็ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
เอาไม่ใช่หรอ
ไม่ได้ถาม มึงนี่เข้ามาครบเลยก็ยังไงนะครับพี่ชามก็ วันนี้เพราะวันนั้นวันที่
เอาวันที่กูกินข้าวมึงไม่ชวนกูใช่ไหม
เอ็มควอเทีย ใช่ใช่โอ้น้ำร้องไห้คนเดียวใช่ไหมเมื่อไหร่จะไปมึงอ่ะ ก็อยากบอกนะครับว่าวันที่เอ็มควอเทียขอโทษด้วยเพราะว่าผมไม่มีเวลาจริงๆก็วันนี้ มาแล้วแล้วก็อยู่ด้วยกันสักพักเพราะฉะนั้นก็เอารับความสุขผมไปเยอะนะเพราะวันนี้ผมพกความสุขมาให้พี่ชามเยอะมากหวังว่าคลิปนี้จะทำให้พี่ชามดูแล้วยิ้มเนาะยังไงก็รักนะครับ รักไม่รัก รักจ้า love love เจอกันอีกทีวันไหนสัญญาก่อน23มาไหม23 23เจอกันพี่ชาม love love